มาเจอกันครับกับรถราคาน่ารักน่ารักอีกเหมือนเดิมต้อนรับวันจันทร์นะฮะเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ก่อนเลยกับราคาเงินสดคันนี้นะฮะ169,000 บาทฟังไม่ผิดครับผมล้อแม็กมีมาให้แล้วยางมีมาให้แล้วเรียบร้อยจะขายตัดสดขายตามสภาพนะฮะลูกค้าโอนเล่มจ่ายค่าภาษีเองนะฮะ ครับโดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดายผมอ้าวไม่ใช่นะครับอันนั้นของขาขอนแก่นเขานะฮะสวัสดีครับใครไม่เจ๋งผมเจ๋งนะฮะมาเจอกันครับกับรถราคาน่ารักน่ารักอีกเหมือนเดิมต้อนรับวันจันทร์นะฮะ วันแรกของสัปดาห์ก็เอารถราคาโดนๆไปเลยนะฮะก่อนจะเปิดห้องเครื่องหรือว่าให้ดูรอบคันเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ก่อนเลย กับราคาเงินสดคันนี้นะฮะ169,000 บาทฟังไม่ผิดครับผม169,000 บาท ผมบอกแล้วว่าเริ่มต้นวันจันทร์ที่ดีมันต้องมีของดีๆมาให้ลูกค้ามาดูห้องเครื่องกันกับคันนี้นะครับผมเป็น Isuzu D-Max 2.5 นะครับเป็นตัว SL อะไรนะ SLX ค่ะเป็นตัว SLX นะฮะบ้ารถปี 53 ก็ประมาณปี 2010 นะฮะดูภายในเป็นไงเหตุเดิมนะครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมแต่งซิ่งมานิดหน่อยเอ้ยสบายมาไปดูรอบคันกันนี่นะครับหน้าข้าวหลามตัดอย่างที่เขาเรียกข้าวหลามตัดต้องรีวิวโดยเสียงดอกจิกครับ ตลกแต่เช้าล้อแม็กมีมาให้แล้วยางมีมาให้แล้วเรียบร้อย ตำหนิมีนิดหน่อยสกงสเกิร์ตยางหลุดเดี๋ยวผมติดให้ไม่เป็นไรไฟเลี้ยวหูกระจกมี แตกไม่นิดหน่อยนี่ถือว่าแตกเยอะมาดูแม็กนะฮะผมเรียบร้อยจัดทรงมาให้เรียบร้อยฝาท้ายลายคาร์บอนนี่เป็นคาร์บอนราคาแบบว่าเขาเรียกว่าราคาร์บอนคาร์บอนลายน่ารัก คาร์บอนทำทรงมาดูกันต่อสีโดยรวมผมว่าโอเคเลย ใช้ได้เลยนะฮะข้างในไหนลองดูแอร์ว้าวมันอยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ประกอบให้เหมือนเดิมนะฮะก็อย่างว่าตามสภาพสำหรับคนที่รับสภาพได้จริงๆไมค์คันนี้นะครับอยู่ที่ 240,000แอร์เย็นเพียงพอนะฮะ กระจกใช้งานได้ไหมด้านนู้นลงนะด้านนี้ยังไม่ลงเป็นท่านล็อกใช้งานได้นะครับโอเคโดยรวมผมว่าดีเลยสำหรับราคานี้ 169,000 บาทแล้วก็เราจะขายตัดสดขายตามสภาพนะฮะลูกค้าโอนเล่มจ่ายค่าภาษีเองนะฮะรถคันนี้ก็เหมือนเดิมสำหรับคนที่รับสภาพได้จริงๆถึงจัดมาให้แล้วไม่ถึง 200,000 170,000มีทอนฮ่าเต็นท์มังกรเราสุดยอดอยู่แล้วครับใครไม่เจ๋งผมเจ๋งผมจัดให้เสมออยากให้รีวิวรุ่นไหนอยากดูรุ่นไหนบอกผมมาผมจะหามารีวิวให้อยากได้ราคาประมาณไหนเม้นมาได้เลยเดี๋ยวผมจะจัดการให้เหมือนเดิมครับผมมังกรดาว7บาทนะฮะเรามีทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมมีเซลล์ยินดีให้บริการแน่นอน Isuzu D-Max GLX SLX นะฮะผมปี 2010 169,000 บาทตามสภาพรถสวยแน่นอนครับผมงานตรงไหนอยากให้ผมเก็บอยากให้ผมทำบอกมาเดี๋ยวผมจะช่วยทำตรงไหนทำได้ไม่คิดตังค์ผมจะคิดไม่คิดตรงไหนที่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจะแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งนะสำหรับรถคนนี้นะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามขอให้เป็นวันจันทร์ที่ดีสำหรับทุกคนนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ใครไม่เจ๋งผมเจ๋งฮะ